ช่องเราได้พูดถึงที่มาของคำว่า ไทยทำไมต้องมียอยักษ์กันมาแล้ว วันนี้เรามาหาที่มาของคำว่าสยามกันว่า มีที่มาที่ไปอย่างไร พี่ๆคนไหนอยากรู้มาฟังกันเลย นักวิชาการหลายท่านเชื่อว่าคำว่าสยามมาจากคำว่าสยาม ในภาษาสันสกฤต หรือสยามะ จากภาษาบาลี ซึ่งมีความหมายว่า สีครามอมดำหรือสีน้ำเงินเข้มคำนี้อาจถูกใช้เพื่ออ้างอิงถึงสีของเสื้อผ้า ที่ชนชาตินี้สวมใส่อย่างชุดผ้าม่อฮ่อม ตัวผ้าอธิบายถึงว่า คนสมัยก่อนการย้อมด้วยสีธรรมชาติ จึงเกิดผ้าสีน้ำเงินเข้ม ดำ เขียวเข้ม ซึ่งเรียกรวมๆว่า สีคล้ำที่เป็นเอกลักษณ์ หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้พบได้ในศิลาจารึกและเอกสารโบราณของอาณาจักรขอม ซึ่งในสมัยนั้นคำว่าสยามถูกใช้เพื่อเรียกชนชาติ ที่อาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรขอม หรือก็คือบรรพบุรุษของคนไทยในปัจจุบันนั่นเองครับ
คำว่าสยามหรือสยามอันนี้ไม่ได้มีความหมายในเชิงลบ แต่เป็นเพียงการบรรยายลักษณะทางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากชนชาติอื่น ๆ ในยุคนั้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการตั้งชื่อกลุ่มชนชาติในประวัติศาสตร์ และชื่อนี้ก็ถูกใช้ต่อๆกันมา ในเอกสารของชาวต่างชาติ จนกลายเป็นชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักกันในนาม สยาม ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยในภายหลัง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความรู้หรือข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง มาแลกเปลี่ยนความรู้กันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย